สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมจากแขกรับเชิญคนพิเศษ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของธุรกิจเครือข่าย Giffarine คุณสิขเรศช่วยคงมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ คุณสิขเรศเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยหลายปีแล้วทีเดียวนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสรู้จักกันมาบ้างแล้ว ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่คุณสิขเรศขยายงานอยู่นะครับ แต่วันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วประเทศคงอยากจะรู้จักเรื่องราวส่วนตัว บางแง่บางมุมที่อาจจะไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยอยากจะชวนคุยนิดหนึ่งย้อนอดีตไปเลยฮะ เอาจนถึงวัยเด็กกันเลยดีกว่าว่าเด็กหญิงสิขเรศเนี่ยตอนนั้นเติบโตมาในครอบครัวแบบไหน แล้วก็ใช้ชีวิตในวัยเด็กพื้นเพอยู่ที่จังหวัดอะไรช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดนะครับ
ค่ะนะคะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะ
อ๋อเป็นสาวใต้
สาวใต้ค่ะค่ะนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีอาชีพก็คือทำสวนยางค่ะนะคะก็พี่น้องทุกคนก็ทำสวนยางเหมือนกันค่ะนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่าพ่อแม่มีพี่น้องทั้งหมดเก้าคนค่ะตัวเองเป็นคนที่เจ็ดนะคะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งนะคะเราก็ได้มองเห็นอ่าวัฏจักรหรือวิถีชีวิตของคุณพ่อคุณแม่หรือพี่นะคะก็ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนดึกดื่นค่ะมากรีดยางค่ะตัวเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบค่ะเหตุเพราะว่าการทำงานทำสวนนะคะนะคะใช้แรงนะคะใช้แรงตัวเองก็มองว่ามันมันหนักสำหรับตัวเองนะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ตอนนั้นค่ะเลยเลยมีความคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนสูงๆมันน่าจะดีกว่าได้งานที่ดีกว่านี้อะค่ะ
ครับ ตอนตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องตื่นดึกๆไปกรีดยางเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบหรอกนะแต่เรา
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อย
เหนื่อยค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ เราก็มีความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากเรียนสูงๆเพื่อจะได้ทำงานที่อาจจะหารายได้ด้วยช่องทางอื่นๆบ้าง
ค่ะอยากเรียนสูงๆค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นมีอาชีพในฝันไหม
ตอนนั้นนะคะคิดว่าเออเราก็มองเห็นก็ดูทีวีบ้างดูอะไรบ้างก็อยากจะเป็นนักธุรกิจค่ะ
อ่า
อ่า
ครับอยากเป็นนักธุรกิจแหละแต่ธุรกิจอะไรยังไม่รู้
ค่ะ ค่ะก็ ยังไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบยังมองไม่เห็นภาพค่ะแต่ว่าเราอยากจะเอ่อทำงานดีๆอยากเป็นเจ้าของกิจการค่ะแต่ณตอนนั้นเด็กๆก็เป็นความฝันของเด็กๆค่ะ
ครับ ตอนนั้นประมาณกี่ขวบที่อยากทำธุรกิจ
ก็ประมาณปสามปสี่อะค่ะ
ปสามปสี่แล้วพอเติบโตขึ้นมาเราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่กรีดยางไหมครับหรือว่าเราได้มีโอกาสเดินทางตามความฝันของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ได้กรีดยางค่ะ เพราะว่าตัวเองไม่ชอบ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ฝึกด้วยค่ะนะคะ ก็เรียนก็มาจบ เอ่อ ป. ประถมนะคะ แล้วก็ได้เรียนต่อ ม.ปลายค่ะ แต่คุณพ่อบอกว่า อ่า อย่าเรียนเลยลูก เรียนไปทำไม เรียนไปก็ อ่า เป็นลูกจ้างของคนอื่น กลับมาทำสวนเหมือนพี่ๆก็ดีกว่า แต่ตอนนั้นมีความรู้สึกมากเลยว่าตัวเองไม่ชอบ
อ่า
และตัวเองทำอย่างไรนะคะ ก็มามองเห็นว่า เออ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ตัวเองจะทำยังไงดีนะคะ
ครับพ่อบอกว่าไม่อยากให้เรียนและกลับมาช่วยพี่ๆกรีดยางกันดีกว่าพ่อพูดแบบนี้ปั๊บในใจตอนนั้นคิดยังไง
ค่ะ รู้สึกเสียใจมากค่ะ เพราะว่า
เพราะอยากเรียน
เพราะอยากจะเรียนค่ะนะคะ
ครับและท้ายที่สุดยังไงฮะทำตามที่พ่อบอกหรือหรือเราดื้อเราขอเรียนต่อ
ดื้อค่ะดื้อค่ะนะคะ
ครับ
ขอดื้อกับคุณพ่อนะคะ จะยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อก็ยอมให้คุณพ่อตีบ้างดุไปบ้างค่ะนะคะ
อ่า
ก็มีช่วงหนึ่งค่ะ ถ้าตัวเองเนี่ยอยากจะออกจากบ้าน เพราะคุณพ่อเป็นคนค่อนข้างที่หัวโบราณนิดนึงค่ะ กลัวลูกสาวเนี่ยนะคะ
ครับ
เรียนไปหรือยังเนี่ย เอ่อ ค่ะ ก็กลัวว่าจะไปแต่งงาน ก็คือมีคนห่วงลูกสาวค่ะ
อ่า ห่วงลูกสาวอ่าห่วงลูกสาว
ก็เลยเออตัวเองก็ทำไงดีเนาะจะออกจากบ้านก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็ขอคุณพ่อค่ะ บอกว่าตัวเองขอไปทำงานได้ไหม อ่าคุณพ่อก็แล้วแต่นะคะ
อืม
แล้วแต่ก็ไปทำงานโรงงานอยู่ช่วงหนึ่งค่ะนะคะก็ระยะเวลาที่ไม่นานค่ะนะคะ
ครับ
ก็ประมาณ สองหรือสาม เดือน แล้วก็นั่งคิด เอ๊ะ ถ้าเกิดเราทำงานแบบนี้ ทำงานโรงงานเราออกไปหรือว่าออกจากโรงงานแล้ว แม้แต่เสาโรงงานเราก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็
รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ทำงานที่เราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เออแต่ตอนนั้นก็ไปทำงานที่โรงงานแล้วไปทำงานส่วนไหนแผนกไหนฝ่ายไหน
ค่ะ ค่ะ ก็งาน เอ่อ ซีฟู้ดนะคะก็
ครับ
เอ่อ คัดกุ้ง
อ่า
ค่ะ คัดกุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เอ่อ รู้สึกว่าตอน เอ้ย มันไม่เหมาะกับตัวเราเลยนะคะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เราก็ไปไหนต่อล่ะทีนี้พอเราทำงานแล้วคือไม่อยากอยู่บ้านว่างั้นเถอะ
ก็ ไม่อยากอยู่บ้านค่ะ ไม่อยากอยู่บ้าน ไม่อยากทำสวนค่ะ
เออขอไปทำงานทำโรงงานที่คอยคัดกุ้งอยู่ได้กี่เดือน
นะคะ ขอไปทำงานข้างนอก คัดกุ้งก็ประมาณ สามหรือสี่เดือนนะคะ
ไปไปทำที่ไหนต่อฮะทีนี้
หลังจากนั้นก็ออกจาก เอ่อ โรงงานนะคะ ออกจากโรงงานก็อยู่ที่ ช่วง อยู่บ้านอยู่พักหนึ่งค่ะก็ช่วย
ครับ
ช่วยที่บ้านค่ะ เก็บ เอ่อ เก็บยางค่ะ
อ่าทีนี้เก็บยางละ
ค่ะเก็บยางก็เก็บกรีดยางไม่เป็นนะคะ ก็มาเก็บยางอยู่ช่วงหนึ่ง ก็มานั่งคิดทบทวนตัวเองค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าชีวิตเราเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ต่อไปอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่ต่างอะไรกับพี่ พี่ๆทุกคนนะคะก็เลยนั่งคิด
ครับ
เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีนะคะ ก็ตัวเองก็ เอ่อ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ข้างบ้านก็บอกว่า หนาตัวเองก็ลองไปดูสินะคะ ลองไป เอ่อ เรียนอาชีพดูสินะคะ
อ่าไปเรียนด้านอาชีพ
เรียนอาชีพค่ะ ตัวเองก็แล้วเราจะเรียนอะไรอ่ะ อ่า แล้วก็นึกขึ้นออกว่า เออ เพื่อนบอกว่า หนาลองไปเรียนเสริมสวยสิ สวยแล้วก็สวยนานนะ
อ่า
อ่า ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนเสริมสวยค่ะนะคะ
ครับ
ในช่วงนั้นก็เรียนอยู่ช่วงหนึ่งค่ะนะคะ เรียนประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ก็ ก็จบ จบจากการเรียนก็ตัวเองก็ไปฝึกงานอยู่ที่ เอ่อ จังหวัดภูเก็ตค่ะนะคะ
ครับ
เกตก็ไปทำอยู่ได้ระยะหนึ่งค่ะนะคะ ประมาณปีกว่าๆค่ะนะคะ
ครับ
ก็ทางบ้านคุณแม่ก็ไม่สบายป่วยนะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
อืม
ก็กลับมาดูแลคุณแม่อยู่ช่วงหนึ่งค่ะนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะที่ดูแลคุณแม่คุณแม่ก็ได้เสียชีวิตลง ตัวเองก็
อืม
มานั่งคิดว่าเอ๊ะตัวเองก็มีน้องสาวนะและที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าคุณพ่อก็แก่มากแล้ว
ครับ
นะคะ ก็
ไปไหนต่อล่ะทีนี้ เพราะคุณแม่ไม่อยู่แล้ว แล้วเราก็นึกถึงว่าลูกก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
มีน้องสาวอีกสองคนด้วย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะตอนนั้นอาชีพเรายังไม่มีอ่ะ
ค่ะ
นะ เรามองหาอาชีพอะไรไว้
ก็เริ่มเป็นช่างค่ะ เป็นเป็นช่างเสริมสวย เพราะเรียนจบจากเสริมสวยมานะคะแล้วก็ไปฝึกงานอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ช่วงหนึ่งค่ะค่ะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็คุณแม่ไม่สบายก็กลับมานะคะ หลังจากคุณแม่เสียก็ตัวเองก็มามา
กลับมาเป็นช่างเสริมสวยใหม่
ช่างเสริมสวยค่ะนะคะกลับมาเป็นช่างเสริมสวยนะคะ
ครับ เรา เรา เราใช้ชีวิตเป็นช่างเสริมสวยอยู่กี่ปีฮะ
ก็ประมาณสองหรือสามปีค่ะ
สองถึงสาม ปีประสบการณ์ของการเป็นช่างเสริมสวย
ค่ะ
ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างไหม หรือเรายังมองว่านี่เป็นอาชีพที่ทำไปขออภัยนะ สำหรับส่วนตัวนะ ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับอาชีพ
ค่ะ
หมายว่าทำไปแก้ขัด จริงๆยังคงอยากเป็นนักธุรกิจอยู่
อืม เพราะตอนนั้นคิดว่าถ้าเกิดเราเรียนเสริมสวยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้
อยากเปิดร้านเสริมสวย
อยากเปิดร้านเสริมสวยค่ะนะคะ
อ่าได้เปิดไหมในที่สุด
อ่า ได้เปิดค่ะนะคะ
ครับ ไป ไปกลับไปหลังจากคุณแม่เสียชีวิตเนี่ย ไปทำร้านเสริมสวย ก็คือไปเป็นลูกมือเขาเนี่ยอยู่สามปี
ค่ะ สามปีค่ะ
แล้วจึงจะได้มาเปิดร้านของตัวเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาเงินทุนจากไหนฮะ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะนะคะ ตัวเองก็เป็นช่างก็ได้เก็บส่วนหนึ่งค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
สี่พัน สี่พันห้าร้อย ต่อเดือนค่ะนะคะที่เป็นช่างเนี่ย
ครับ
แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสามพัน เพราะเราอยู่กินกับเจ้าของร้านค่ะนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะ
ครับ ครับ
อ่า ได้เอาเงินจากทางบ้านมาส่วนหนึ่งว่าไปยืมคุณพ่อมาค่ะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำ
ครับ อืม
เอ่อ เปิดร้านแล้วมีรายได้เราจะคืนให้กับคุณพ่อค่ะ
ร้านที่ไปเปิดไปเปิดอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ เพราะเราไปทำที่ภูเก็ต แต่เราเป็นคนสุราษฎร์ แล้วเราไปเปิดร้านเสริมสวยที่ไหน
ค่ะ ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่า กลับมาแล้วที่อำเภออะไรฮะ
กลับมาแล้วค่ะ อ่า อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ
อยู่ในตัวเมืองเลย
ค่ะ
ทีนี้แหละเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยด้วยตัวเอง ตอนนั้นดีใจไหมฮะ
ค่ะ
มีร้านเสริมสวยเป็นของตัวเองแล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่าตอนนั้นตัวเองก็อายุประมาณยี่สิบเองค่ะนะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
แต่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
สวยค่ะ
นะ เรียกว่าเริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่อายุยังน้อยมากเลยนะครับ แต่ว่าการทำร้านเสริมสวยเนี่ย แหม มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้นะครับ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ตัวเองก็มาย้อนคิดค่ะว่ากว่าที่เราจะเป็นเจ้าของร้านเราก็ต้องเรียนรู้ปีหรือปีหรือสองปีค่ะแต่วันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้อีกทางหนึ่งเราก็เริ่มต้นจากการที่เราต้องไปรู้ข้อมูลก่อนว่าที่มาของรายได้เนี่ยมันมาได้อย่างไรค่ะ
ครับ อืม